แต่กับฉันเธอนั้นคือ
แต่ก็ดูสนุกตอนที่คุยกับชิโนบุ โอบาไนเกลียดกิยูที่ชอบทำหน้าเหมือนชีวิตตัวเองมันสุดซวย มันน่าโมโหชิโนบุอยากให้กิยูพูดเยอะกว่านี้สักนิดจนมาชิโอบาไนบอกตรงๆว่าเกลียดกิยูเพราะไม่สบอารมณ์ที่กิยูชอบทำเหมือนตัวเองแตกต่างจากเสาหลักคนอื่นๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ
ซึ่งเรื่องมันมาจากที่กิยูคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมที่เป็นเสาหลักแต่กิยูข้าง
ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับวันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมไปได้เช่าไปเช่าซื้อมาพระเครื่องมาหนึ่งรุ่นนะครับ
สื่อสารไม่เก่ง
เป็นพระเครื่องสมเด็จหลวงหลวงพ่อเขียนนะครับ
บอกว่าตัวเองแตกต่างจากเสาหลักทุกคน
พระเครื่องสมเด็จหลวงพ่อเขียนนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
และกิยูก็เข้าใจผิดคิดว่ากิยูบอกว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าทุกคนซะงั้น เหมือนที่ชิโนบุบอกเลยกิยูส่วนตัวสามารถที่ทุกคนจะได้เข้าใจ
พระเครื่องหลวงพ่อเขียนนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ ปกโพนะครับ
แล้วทุกคนเชื่อกิยูในทันทีและ
สมเด็จปกโพนะครับสมเด็จ
ครับเสาหลักคนนั้นคิดว่ากิยูแบบนี้ผมเซนโชจะเล่าให้ฟังไม่สปอยนะมุอิจิโร่บอกว่ากิยู
สมเด็จปกโพหลังใบโพนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จปกโพหลังใบโพนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ หลังใบโพแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ พระสมเด็จปกโพหลังใบโพนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งหกครับแล้วผมจะอ่านประวัตินะครับ สมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนียนจังหวัดพิจิตรนะครับ สร้างเมื่อนะครับสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ วัดสุขุมมารามนะครับ วัดที่หลวงพ่อเขียนสร้างไว้นะครับ ได้สร้างวัตถุมงคลนะครับ เพื่อหารายได้นะครับ สมทบทุนสร้างอุโบสถนะครับ หลังใหม่จึง จัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ครั้งใหญ่ อัญเชิญไฟพระราชทานนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ไปยังพิเศษทางรถไฟครับ ด้วยวัตถุประสงค์ดังกล่าวครับ จึงสร้างพระผงจำนวนสองพิมพ์นะครับ พิมพ์ที่หนึ่งครับ เป็นพระพิมพ์สมเด็จปกโพนะครับ หลังรูปเหมือนนะครับ หลังรูปเหมือนใบโพนะครับนี่ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ และอีกอีกอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นพระสมเด็จสามเหลี่ยมนะครับ พระสามเหลี่ยมนะนาพิมพ์นางพญานะครับ พระสามเหลี่ยมพิมพ์นางพญานะครับ เกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกทั้งหมดเนี่ยเยอะมากนะ เกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกทั้งหมดเยอะมากครับ อาทิเช่นนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ หลวงปู่โตนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาพระรูปทรงช้างนะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ วัดกษัตริย์ตานะ หลวงพ่อแช่ม วัดดอยยาหอมนะครับ หลวงพ่อเทียมนะครับ วัดกษัตริย์ตานะครับ หลวงพ่อเสงนะครับ วัดกัลยาณิมิตรนะครับ หลวงพ่อชมนะครับ หลวงพ่อเกตวัดศรีเมืองนะครับ หลวงพ่ออินทานะครับ วัดเต่า วัดดอยเต่าคำนะครับ จังหวัดลำปางครับ ร่วมพิธีปลุกเสกครับ พศสิบหกนะครับสองพันห้าร้อยสิบหกนั่นเองนะครับ พระพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่น่าใช้นะ เป็นพิมพ์ที่น่าใช้แล้วก็จัดสร้างหายากครับ หายากนี่แล้วผมจะให้ดูนะในงานพิธีพิธาภิเษกนี่ พระจะเป็นพิมพ์นี้นะครับ ที่ดวงดีนำมาเสนอพระพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ปกโพหลังใบโพครับ ที่ดวงดีได้มาเนี่ยสวยกว่าในรูปนะ ที่ดวงดีได้มาเนี่ยสวยสวยกว่าไวโบชัวครับนี่แล้วก็นี่ วันวันที่พุทธาภิเษกครับ นี่มีมีการพุทธาภิเษกเนี่ย เห็นไหมครับ มีภาพแบบนี้ครับ แล้วก็มีใบอาราธนาให้หนึ่งใบครับ มีใบอาราธนาแบบนี้ครับ เนื้อผงว่านร้อยแปดนะครับ ผง อี ที เจ มหาราชนะครับ ผงโพนะครับ ผงหลวงพ่อเงินนะครับนำมาเป็นนำมาเป็นมวลสารนั่นเองครับนี่ใครสนใจครับใครอยากได้พระแท้นะอยากได้พระแท้สมเด็จหลวงพ่อเขียนครับปีสองห้าหนึ่งหกครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสมเด็จหลวงพ่อเขียนครับปีสองห้าหนึ่งหกครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับพระดีพิธีใหญ่ครับ พระดีพิธีใหญ่นะผมนำเสนอเป็นพระหลักร้อยแล้วกันครับผมขออนุญาตนำเสนอนะครับเอาราคาเบาๆเลยราคาเบาๆเลยขอองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ ขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มครับจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มครับขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับใครสนใจทักมาได้เลยนะขอองค์ละสี่ร้อยบาทนะใครอยากได้ไปบูชาเนี่ยดวงดีขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับประกันพระแท้ตลอดชีพครับองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับ องค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ประกันพระสี่ร้อยบาทครับ ขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับสนใจนะ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดครับสนใจนะ ไอ ดี ไลน์ นะครับทักมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดครับองค์ละสี่ร้อยบาทครับสมเด็จหลวงพ่อเขียนนะครับสมเด็จปกโพหลังใบโพนะครับนี่สมเด็จปกโพแบบนี้นะครับสมเด็จปกโพแบบนี้นี่แบบนี้เห็นไหมครับ สมเด็จปกโพนะครับหลังใบโพแบบนี้ หลวงพ่อเขียนนะครับนี่หลวงพ่อเขียนจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จัดสร้าง แป๊บนะ แป๊บนะครับ ได้แล้ว จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งหกนะครับนี่แบบนี้ เห็นไหมครับ สนใจทักทายเข้ามาได้นะอยากได้พระแท้นั้นนึกถึงดวงดีนะครับ อยากได้พระแท้นึกถึงดวงดีนะครับอยากได้พระแท้นึกถึงดวงดีได้เลยนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทครับจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะครับ องค์ละสี่ร้อยบาทนะผมขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มก็มีแบ่งอยู่ประมาณยี่สิบสี่องค์นะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับเหลือแบ่งอีกประมาณยี่สิบสี่องค์ครับ ยี่สิบสี่องค์เท่านั้นนะ เหลือแบ่งประมาณยี่สิบสี่องค์เท่านั้นครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะเหลือแบ่งประมาณยี่สิบสี่องค์ครับอยากได้พระแท้นะพระแท้ประวัติการสร้างชัดเจนนะครับนี่พระแท้เพราะประวัติการสร้างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นพิธีใหญ่นะหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อเขียนนะ ทักมาได้เลย ทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยอันนี้ Facebook ของดวงดีนะครับอันนี้ Facebook ของดวงดีเองนะครับสนใจทักเฟซก็ได้นะครับสนใจสามารถทักเฟซก็ได้นะ Facebook ของดวงดีนะครับในดวงดีลงขายอยู่นะนี่แบบนี้ เห็นไหมครับ ขอองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวคัดสวยให้เลย ขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับคัดสวยให้เลยนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับเขาเรียกว่า พระสมเด็จนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อเขียนนะครับหรือพระผง หลังใบโพนะครับสมเด็จปกโพนั่นเองครับหลวงพ่อเขียนนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อทบเสกครับหลวงพ่อทบเสกพร้อมเกจิอาจารย์มากมายเลย พร้อมเกจิอาจารย์มากมายเลยนี่ พร้อมเกจิอาจารย์มากมายเลยเห็นไหมครับ อาทิเช่นนะครับหลวงพ่อทบ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขาพระรูปทรงช้างนะครับหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตตานะครับเจ็ดหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณนิมิตรนะครับแปดหลวงพ่อชมวัดเขาดินนะครับเก้าหลวงพ่อเกศวัดศรีเมืองนะครับสิบนะครับหลวงพ่ออินทานะครับวัดดอยวัดพระธาตุดอยเต่าคำนะครับจังหวัดลำปางนะเกจิร่วมปลุกเสกมากมายเลยพระแท้ราคาแบ่งปันจริงๆครับบอกได้เลยว่ารายการนี้ไม่ควรพลาดนะครับขอองค์ละสี่ร้อยบาทครับ ขอองค์ละสี่ร้อยบาทในเว็บไซต์องค์เป็นพันนะครับในเว็บไซต์เนี่ยต้องมีพันหนึ่งนะครับต้องมีหลักพันนะครับบอกได้เลยว่าในเว็บไซต์ต้องมีหลักพันนะครับวันนี้ดวงดีได้มีโอกาสได้นำมาแบ่งขอองค์ละสี่ร้อยบาทมียอดยี่สิบห้าองค์เท่านั้นนะ มียอดยี่สิบห้าองค์เท่านั้นครับมียอดแค่ยี่สิบห้าองค์เท่านั้นนะสนใจทักมาได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับทักมาได้เลยครับดวงดียินดีและให้บริการนะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ